วันนี้เราจะพามาดูของเล่นที่มีคุณภาพและมีชื่อเสียงอีกหนึ่งแบรนด์กันค่ะ
และ Kids Plus On Tour EP ที่ 7 คลิปนี้เราอยู่กันที่
Mideer ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Mideer สาขาไอคอนสยามค่ะ
ซึ่งแบรนด์ Mideer นะคะ ก็เป็นแบรนด์ของเล่นอีกแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณภาพมากๆเลยค่ะ
ใช่จริงๆแล้ว Kids Plus เนี่ยใช้แบรนด์ของ Mideer เยอะมากเลยซึ่งข้างหลังเราเนี่ยครูไก่เห็นบ่อยมากครูปุณก็เห็นบ่อยมากแต่ว่าคลิปนี้เราจะหยิบมาให้คุณพ่อคุณแม่ดูกันว่า Mideer เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
อย่างของเล่นอันนี้เลยค่ะที่คิดพัดเราก็ใช้บ่อยเหมือนกันจะเป็นของเล่นแบบของเล่น magnet ซึ่งก็มีหลายๆธีมอย่างอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นแบบหน้าคนมันแปะตาแปะจมูกอะไรอย่างเงี้ยได้
อย่างอันนี้เป็นธีมรถให้ต่อออกมาเป็นรถเด็กๆก็จะชอบ
ใช่มันก็จะมีแบบตัวอย่างด้วยนะหรือว่าจะตามจินตนาการก็ได้เหมือนกันแต่ว่าครูไก่ชอบอันนี้
ใช่ค่ะ อู้
มากกว่ามันมีความละเอียดมากขึ้นอย่างพอในเด็กที่โตมากขึ้นอ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแบบ
อันนี้
ร่างกายของมนุษย์
นี่ถ้าเป็นแนวของเล่น magnet ที่ครูปูนชอบจะเป็นอันนี้ค่ะเพราะว่าจะเป็นลักษณะของแบบการต่อชิ้นส่วนต่างๆด้วยตัวเชื่อมที่เป็นแม่เหล็กแล้วเด็กอ่ะก็จะสามารถต่อตามจินตนาการก็ได้หรือว่าจะต่อตามแบบก็ได้ในกล่องเนี้ยเขาก็จะมีแบบด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้วมันจะต้องกะแรงมือด้วยนะ มีของเล่นกะแรงมืออีกอันนึงค่ะครูปูนอยู่ข้างบน
อันนี้เลยค่ะเป็นธีมแบบดอกไม้สีพาสเทล
เราก็จะวางต่อกันขึ้นไปสูงๆเนาะเด็กก็ต้องวางแผนกับกะแรงมือเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องเพราะว่าเขาก็จะต้องแบบคอยต่อขึ้นไปให้ได้ครูปูนเคยเห็นเขารีวิวกันน่ารักมากอันนี้ค่ะเป็นเหมือนแบบเซตทำงานประดิษฐ์ที่เขาจะมีกระดาษตัดเป็นรูปดอกไม้มาให้แล้วก็ให้เด็กๆอ่ะผสมสีแล้วเขาอ่ะจะได้เรียนรู้เรื่องของการดูดซึมสีเอากระดาษไปใส่แล้วดอกไม้ก็จะเปลี่ยนสีขึ้นมาเอาไปทำเป็นของขวัญเอาไปทำเป็นงานประดิษฐ์อันเนี้ยน่ารักมาก
แต่ครูปูนรู้ไหมว่าโซนนี้มีอะไรที่น่าสนใจมากที่สุดนี่เลยค่ะครูปูนไม่เคยเห็นแน่นอน
อุ๊ยอะไรอ่ะ
มันคือโปรเจคเตอร์ค่ะ
ว้าว
ใช่แล้วมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทาน
หรอคะข้างในมันเป็นยัง่ไงอะคะ
ใช อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยค่ะ
ได้ค่ะไปกันเลยค่ะ
นี่ร้านนี้เราก็แกะกล่องกันมาแล้วอันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ครูปูน
น่ารักมาก
ใช่จริงๆมันแบบเปลี่ยนได้นะข้างบนเนี่ยมันเป็นเหรียญแบบว่าเปลี่ยนได้หลายเรื่องอ่ะเดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูค่ะ จากตรงนี้เพราะจริงๆมันใช้กับผนั
ผนังที่บ้านได้อาจจะต้องมืดๆนิด่นึงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะเอาไปเล่นกับลูกๆได้
งได้ใช นี
ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ที่ฉายซีนต่างๆของนิทานออกมา
่ ใช
แล้วให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเล่นกับลูกเล่านิทานให้ลูกฟังชวนคุยก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้น
่ ใช่และอันนี้ก็คือปรับความคมชัดได้หรือว่าจะเปลี่ยนเรื่องก็ได้นะนี่เห็นไหม นี่
ฉากต่อไปเป็นยังไงเป็นยังไง
ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็ชวนเด็กๆเล่านิทานกันได้นะคะ มันมีตรงนี้ด้วยนะครูปูนเป็นไฟค่ะ
อุ้ยอันนี้น่าร่ัก
นี เป็นเอาไว้แบบว่าส่องตอนกลางคืนเป็นดวงดาว
และเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เพราะว่าจริงๆ Mideer เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีของเล่นหลากหลายมากๆเลย อย่างเช่นบ้านนี้เลยค่ะอู้ อันนี้นิยมมากให้เด็กๆเล่นเป็นแบบ
ทราย
kinetic sand เนอะใช่แล้วอันนี้ก็คือเป็นแบบปลอดสารด้วยเหมือนกันเวลาเล่นก็จะค่อนข้างปลอดภัย
ก็มันเล่นกับแบบพวกรถอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครูปูน
อันเนี้ยก็จะเสริมสร้างจินตนาการไปด้วย คือไม่ใช่เล่นทรายแบบ free play อย่างเดียว แต่ว่าก็คือมีรถเข้ามาให้เล่นประกอบ
ใช่แล้วก็มีอันนี้นี่ของเล่นหาทางออกครูปูนลองดูอะ
โอ้ยอันนี้น่ารักอันเล็กๆพกพาได้
อันนี้เหมือนกันด้วยเป็นลักษณะเดียวกันแบบว่าเราจะจิ้มแบบเป็นแม่เหล็กแบบว่าให้จับคู่หรือว่าหาทางอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันแต่พอมันเป็นชิ้นเล็กบางทีเราแบบว่าพกพาง่ายเนาะ
กับตัวอักษ ร คล้ายๆกัน ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นของเล่นเด็กรุ่นใหม่ต้องอันนี้ครูไก่เป็นของเล่นแบบมีเสียงมีแสง
โอ้ ใช่เด็กก็จะฝึกจับคู่ค่ะถ้าสมมติว่าเด็กจับคู่ถูกต้องตามสีอย่างเงี้ยไฟก็จะเป็นสีเขียวแต่ถ้าจับคู่ผิดก็ไฟเป็นสีแดง
แดง แล้วก็มีของเล่นที่น่าสนใจอีกหลายอย่างมากเลยนะคะ อย่างอันนู้นครูปูนก็ว่าน่าสนใจ
โอ้
นี่เป็นบอร์ดเกมแบบเป็นรูปเล่ม
โอเค
แล้วถ้าพูดถึงแบบเป็นรูปเล่มอีกหนึ่งอัน
ใช่
อันนี้ก็น่ารักค่ะ เป็นแบบสมุดสติกเกอร์ที่เจ๋งมากๆ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปแกะดูด้วยเหมือนกันค่ะ
และสองเล่มนี้นะคะที่เราหยิบมาดูของครูไก่ก่อน
ได้เลยค่ะ
นี่อันนี้ครูปูนเป็นเหมือนหนังสือใช่ไหมเปิดมา
ว้าว
มันคือบอร์ดเกมและนี่คือลูกเต๋าค่ะ
ก็คือป้องกันเด็กทำลูกเต๋าหายเพราะว่าทำติดกับเล่มแล้วให้ห่มุนอย่างเดียว
ใช และนี่คือแบบ
ตัวเดิน
ตัวเดินเราแกะออกมา
เป็น เป็น magnet
และแม่เนี่ยมันติดได้เลย
ไม่หายแน่นอน
ใช่ซึ่งในเล่มนี้นะคะ มีหลายเลเวลเนี่ยความยากเหมือนบันได้งูค่ะ
โอ ใช่ ก็จะมีความซับซ้อนขึ้นกระโดดเข้ากระโดดออกได้ตามลูกศร
ใช่ เล่มนี้ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับบอร์ดเกมที่พกพาได้
ว้าว ก็คือจริงๆ เหมือนนอกจากจะเล่นได้หลายวัยหลายเกมแล้วก็คือพกพาได้ด้วย
ใช่
อันนี้นะคะคือเป็นสมุดสติกเกอร์แบบ jelly sticker ค่ะ
ว้าว
ซึ่งความเจ๋งของ jelly sticker ค่ะครูไก่คืออันนี้สามารถลอกออกมาติดซ้ำหรือเอาไปแปะที่ไหนก็ได้
อ๋อ
ฝึกจับคู่กับเงาก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะเล่นแบบอิสระที่เป็นซีนป่าแบบนี้
อ๋อ
และมุมยอดฮิตที่คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านนิยมซื้อ
นั่นก็คือ
จิ๊กซอว์ไปค่ะ
แน่นอนอุ้ยมันจะแบ่งเป็นเลเวลค่ะจิ๊กซอว์ของ Mideer
ใช่ เพราะว่าเด็กแต่ละช่วงวัยเขาก็จะเล่นไม่เหมือนกัน Mideer เขาก็จะแบ่งเป็นเลเวลมาให้แล้ว มีตั้งแต่1ถึง8แล้วแต่ละเลเวลก็จะมีแบบ4
ใช่
step ว่า step ไหนต่อแล้วทำอะไรได้ฟังก์ชันไหนด้วย
ใช่อันนี้ดูคุณพ่อคุณแม่ดูจากข้างหลังได้เขาจะมีบอกไว้เลยว่าในแต่ละ step นะคะน้องจะได้ประโยชน์จากอะไรบ้าง อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างต่อให้เป็นเลเวลที่4เหมือนกันนะแต่เขา
ก็จะมีหลายธีม
ใช่เขามีคนละธีมนะถ้าสมมติว่าแบบเป็นน้องที่ชอบแบบไดโนเสาร์ก็คือเลือกเป็นธีมไดโนเสาร์ได้เลย
อันนี้ก็เป็นธีมแบบว่านิทานครอบครัวน่ารัก อันนี้พิเศษตรงที่ต่อออกมาแล้วจะเป็นกล่องอ่ะเป็นวงกลม
เป็นแบบ
เพราะฉะนั้นเวลาต่อออก่มาก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ
ใช ของเขาเป็นแบบสุริยะจักรวาลอะ
อันนี้เป็นธีมแบบสัตว์ป่าหมี
และอันนี้นะคะก็เป็นมุมของ Art and Craft ค่ะ มีสีหลากหลายแบบมากๆ
นี่เลย
เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาแกะกล่องให้ดูกันหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วของเล่นในโซน Art and Craft แต่ละอย่างของเขาอะค่ะ ก็คือว้าวมาก เพราะว่ามีทั้งแบบที่เป็นเล่มแบบนี้แล้วสามารถพกพาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ แล้วในหนึ่งเล่มอะมีให้เล่นหลายแบบนี่อยากซื้อกลับบ้านมากครูกุ๊กไก่
คุณบุญชอบ
ชอบมาก คือมันเป็นเซตแบบทำ DIY ปูนปลาสเตอร์ที่จะมีทั้งตัวปูนปลาสเตอร์ แล้วก็แม่พิมพ์ให้ข้างในทำออกมาได้หลายแบบ แล้วก็เอาไประบายสีไปอะไรต่อได้แบบน่ารักมาก แล้วก็อันเนี้ยครูปูนโดนถามบ่อยมากครูไก่กรรไกรฝึกตัดของเด็กๆ ว่าแบบซื้อที่ไหนที่นี่นะคะ ของ Mideer มีขายเหมือนกัน คุณพ่อคุณแม่ลองตามมาดูกันได้
แล้วเราก็มาดูกันที่สีกันดีกว่าคุณปูน
อย่างอันนี้จะเป็นแบบปากกาอะคริลิกใช่ไหมคะ
ใช่ระบายแก้ว
เขียนได้หลายพื้นผิว
ได้ใช่
หรือว่าถ้าเป็นอย่างอันนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีเทียนแบบแท่งใหญ่ แล้วก็จะเป็นเนื้อแบบ silky crayon เนาะ
ใช
ระบาย่ง่ายระบายลื่น แล้วก็ถ้าเลอะมือเลอะของเนี่ยก็คือแบบเช็ดล้างทำความสะอาดได้
ใช่หรือว่าเป็นสี finger paint ก็เหมือนกันเป็นสีน้ำที่ให้เด็กแบบได้ใช้มือแต้มๆสีอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะปลอดภัยเนาะแบบว่าเผลอเอาเข้าปากไปก็จะไม่เป็นไร
ใช่แล้วส่วนของ Mideer ก็คือแน่นอนว่าจะต้องมีแบบ เล่มระบายสีอันนี้ก็เป็นสำหรับ
ให้ด้วย
finger paint
ใช่ค่ะ จะมาเป็น
ใช่
guideline ให้ระบาย
จิ้มจิ้มแล้วก็อันนี้ก็เป็นสมุดระบายสี
ใช้สีเทียนระบายในนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีอะคริลิกเมื่อกี้แบบที่เราเปิดก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ มีที่น่าสนใจมากกว่าไหนขอดูหน่อยอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เลยที่คุณปูนชอบมาก เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ในธีมของเล่น DIY อ่ะเราจะมีของลักษณะในเกมแบบว่าระบายสีน้ำแล้วอันเนี้ยเขาจะมาเป็นเล่มพกพา เมื่อกี้มีพู่กันหน้านี้คือสีน้ำจุ่มน้ำแล้วเอามาระบายใช่ไหมคะ ก็จะสามารถเอาไประบายรูปคนรูปเจ้าหญิงที่หน้าหลังๆได้ ที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกในเล่มนี้ทำได้หลายอย่างมาก เรามีแบบแผ่นพับให้วาดรูปทับลงไปบนกระดาษลาย ตัดออกมาเป็นกระดาษและเอามาแต่งตัวเจ้าหญิงได้เองอย่างอิสระในหน้าหลังๆด้วย มีเป็นสติกเกอร์ มีเป็นกาว เล่นได้หลายแบบ จะระบายสีก็ได้แต่งตัวเจ้าหญิงก็ได้เลยที่สำคัญก็คือพับเก็บจบเลยไปเที่ยวได้เลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือความยิ่งใหญ่ของ Mideer ค่ะนั่นก็คือ
เป็นของเล่น magnet ตัวต่อนะคะ ที่จะให้เด็กๆเนี่ยต่อได้ตามจินตนาการเลยค่ะ จะต่อเป็นอันเล็กๆก็ได้ หรือว่าจะต่อเป็นอันใหญ่แบบนี้เลยก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วก็มีทั้งแบบรางมีทั้งแบบตัวสัตว์ด้วยเนาะ
เพราะว่าเขาจะมีหลายธีมให้เลือกค่ะ บางธีมก็จะเป็นสัตว์ บางธีมก็จะเป็นรถหรือว่าเป็นไดโนเสาร์หรือว่าจะเป็นตัวต่อแบบที่เป็นรางแล้วมีลูกบอลกลิ้งแบบนี้ก็มีค่ะ
ใช่ถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่นะคะสนใจของเล่นอะไรของ Mideer นะคะสามารถติดต่อได้ในทุกช่องทางของ Mideer เลยหรือว่าจะมาดูที่ไอคอนสยามเหมือนพวกเราก็ได้
และ Kids Plus On Tour EP หน้าพวกเราจะไปที่ไหนกันอีก อย่าลืมมาติดตามดูกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย